ข้อ22นะครับ เงื่อนไขแรกนะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน งั้นต้องไม่โยเยใช่ไหม เส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันได้ ก็คือตระกูลสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ ก็จะมีจัตุรัสผืนผ้า ที่ผ่านเงื่อนไขอันแรกนี้ได้นะครับ คือจัตุรัสผืนผ้านะครับ เก็บไว้ก่อนเนาะเรายังตอบไม่ได้เนาะมาดูว่าที่จะผ่านเงื่อนไขที่สองครับ ตัดและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ตัดและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ก็ตระกูลสี่เหลี่ยมด้านขนานดิสี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะมีสี่พวกจัตุรัสผืนผ้าเปียกปูนด้านขนานทั่วไปดังนั้นถ้าเราดูเฉพาะสองเงื่อนไขแรกก่อน ดูเฉพาะเงื่อนไขนี้กับเงื่อนไขนี้นะครับ ตัวที่จะผ่านมาได้คือจัตุรัสผืนผ้าครับ ที่จะผ่านมาได้นะครับ คือจัตุรัสผืนผ้านะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขสุดท้าย ตัดกันไม่เป็นมุมฉากครับ ถ้าตัดกันเป็นมุมฉากมันจะเป็นจัตุรัสเปียกปูนรูปว่าวใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าตัดกันแล้วไม่เป็นมุมฉากมันก็ต้องไม่ใช่จัตุรัสไม่ใช่เปียกปูนไม่ใช่รูปว่าวดังนั้นเมื่อกี้นี้เราเหลือมาเป็นจัตุรัสผืนผ้าใช่ป่ะเขาบอกว่าต้องไม่ใช่จัตุรัสก็ตัดจัตุรัสออก ก็จะเหลือผืนผ้าอย่างเดียวสับสนไหมลูก ถ้าจะให้ผ่านเงื่อนไขนี้ ตัดกันไม่เป็นมุมฉากมันก็ต้องไม่ใช่จัตุรัสเปียกปูนรูปว่าวจากเมื่อกี้ที่ผ่านมาคือจัตุรัสผืนผ้า ตรงนี้จัตุรัสผืนผ้า พอมาคิดตัวนี้เข้าไปด้วยปุ๊บเหลือผืนผ้าอย่างเดียวเลยจัตุรัสตัดทิ้งละสับสนอะไรไหมครับเวลาที่เราวิเคราะห์นะว่าเป็นชนิดไหนนะครับ จากข้อมูลที่เขาให้มานะ ในข้อ 23 นะครับ สี่เหลี่ยมที่มีแกนสมมาตร 4 แกนครับ ตัวเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมที่มีแกนสมมาตรเยอะที่สุดแล้วนะครับจัตุรัสครับ ในพวกสี่เหลี่ยมด้วยกันนะไอ้ตัวเนี้ยแกนสมมาตรเยอะกว่าเขาเพื่อนแล้วลูกดูครับภาพนี้ที่ครูว่านี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ป่ะแนวที่หนึ่งครับ จุดกึ่งกลางด้าน ลากเลย เนี่ยเส้นที่หนึ่งจุดกึ่งกลางด้าน จุดกึ่งกลางด้าน ลากเลย เส้นที่สองเส้นเทียงมุมครับ แนวเส้นเทียงมุมครับ แนวเส้นเทียงมุมเส้นนี้เส้นที่สามแนวเส้นเทียงมุมเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่สี่นี่ครับ มีแกนสมมาตรสี่แกนนะครับในรูปเลยลูกพับครึ่งตามแนวกึ่งกลางความยาวด้านครับก็จะเป็นเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองพับครึ่งตามแนวเส้นเทียงมุมก็จะเป็นเส้นที่สามกับเส้นที่สี่งงไหมครับ มีแกนสมมาตรสองแกน ผืนผ้าครับ นะ แนวจุดกึ่งกลางด้าน เส้นที่หนึ่ง แนวจุดกึ่งกลางด้านเส้นที่สอง แต่พับตามแนวเส้นทแยงมุมแล้วทับซ้อนไม่สนิท สมมติว่าถ้าลูกพับตามแนวเนี้ย จุดเนี้ย นะครับจุดนี้มันก็จะมาอยู่ประมาณแถวนี้ มันทับซ้อนเราไม่สนิทนะครับ มันพับตามแนวเส้นทแยงมุมไม่ได้มันก็เลยเหลือแค่สองเส้น แกนสมมาตรสองแกนนะครับ มีแกนสมมาตรหนึ่งแกน ก็จะมีสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ โดยเป็นเส้นทแยงมุมเส้นยาว กับสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วครับ เอาตามแนวนี้ครับ จุดกึ่งกลางด้านจุดกึ่งกลางด้าน ครับ จุดกึ่งกลางของด้าน ที่ขนานกันนี่แหละจุดกึ่งกลางของด้านที่ขนานกันพับตามแนวนั้นนะครับ งั้นถ้าบอกว่าหนึ่งแกน ลูกต้องตอบสองชนิดนี้ เห็นนะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวกับสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่ว